สวัสดีจ้า สวัสดียามเย็นๆนะคะ วันนี้สมพรก็เข้ามา ทำกับข้าวนะคะ วันนี้ก็จะมีเมนู ปลาทอดนะคะ ปลาที่จะเอามาทอดนี้ก็คือปลานิลนะคะ ตัวไม่ใหญ่นะคะ ตัวเล็กๆแบบนี้เลยจะได้ตัวเล็กมานะคะ อันนี้เขาก็จะขายเป็นกิโลนะคะ ก็ซื้อมานะคะ จะนำไปทอดจ้า เราก็นำปลานิลไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำมาบั้ง ทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะนำไปทอดเลย อันนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลานิลลงไปเลยนะคะ น้ำมันก็ไม่ต้องเยอะนะคะ ปลาตัวเล็ก เริ่มร้อนเราก็ใส่ปลาลงไปเลยนะคะ ปลานิลทอดก็เป็นอาหารพื้นบ้านง่ายๆนะคะ ทอดกินกับข้าวนะคะ ก็ จะอร่อยมากๆเลยสำหรับปลานิลนะคะ ถ้ามีตัวใหญ่นะคะ สมพรก็ว่าจะ นำมานึ่งนะคะ ก็เอาไว้ วันหลังนะคะ จะมานึ่ง อันนี้เอาตัวเล็กมาทอดก่อนนะคะ ก็รอให้เหลืองก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับ ตอนนี้นะคะ จะทำให้ปลาติดกระทะ นี่แซะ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 นะคะ น้ำมันร้อนมากเลย ปลานิลทอดก็หาซื้อง่ายนะคะ ตามตลาดจะมีขายอยู่ เยอะเลยนะคะ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ แล้วแต่เราจะเลือกมา อันนี้จะมาทอดแล้วก็จะใส่ซีอิ๊วนะคะ สมพรจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ ซีอิ๊วก็จะทำให้ปลามีรสชาติที่หอม น่ากินมากกว่าเราใส่น้ำปลานะคะ ปลานิลทอดอันนี้นะคะ ถ้าเราจะนำมาแกงก็ได้ก็จะอร่อยนะคะ แกงเผ็ดหรือจะนำมาทำเป็นปลาราดพริกก็ได้นะคะ แต่วันนี้สมพรทอดให้หลานนะคะ ก็จะ นำมาทอดก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังจะนำมา นึ่งนะคะ ตั้งใจไว้แล้วว่าจะนำมานึ่งนะคะ ก็ จะไปดูปลานิลตัวใหญ่กว่านี้นะคะ วันนี้ทอดไปก่อน นี่ทอดเหลืองประมาณนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องเหลืองเยอะนะคะ เหลืองเยอะจะทำให้เนื้อปลาแข็ง แล้วก็จะไม่อร่อยนะคะ เสร็จแล้วนะนี่ เราก็ใส่ซีอิ๊วลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ นี่กินกับข้าวร้อนๆ อร่อยนะคะ ก็นำมาทอดกินก็เป็นอาหารง่ายๆ อาหารบ้านๆนะคะ ที่ทำกินเป็นประจำเลยสำหรับเมนูปลานิลทอดใส่ซีอิ๊วนะคะก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันจ้า ปลานิลหอมๆอร่อยๆจ้า ก็เอาไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า